โอ้หนูนาหนูตัวเล็กแล้วก็กบ ที่เขาลอกหนังเรียบร้อยแล้ว โอ้เนาะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตลาดแลงอำเภอราษีไศลครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูตลาดแลงราษีไศลนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ อำเภอบ้านเกิดผมเองนี่แหละ ตลาดก็จะกว้างอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดู ปลากันก่อน ปลานิลโลละเท่าไหร่ครับเนี่ย โล85อ๋อปลาดุกดิครับ70นะครับทุกคน ตลาดก็จะกว้างอยู่นะครับ มีขนมหวาน ถุงละ20ครับเนี่ย โอ้ถุงละ20ก็จะมีแบบ เป็นฝั่งๆไปนะครับ ฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งด้านหลังผมนี่แหละ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่นะครับมาขาย โอ้ข้าวโพดสด ข้าวโพดนี่ปลูกเองป่ะครับเนี่ย
จ้าจ้าปลูกเองจ้า
มันละ20ป่ะครับ
จ้า
โอ้ผักเยอะแยะเลยนะครับทุกคน
ต้มยำสอง
ข้าวโพด สะเดา
อยู่ฟังนะจ้ากระเดามันๆนะจ้าเด้อนี่กระเดามันๆค่ะ
สะเดามันมันละเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันละเจ้า3 มัน 50กระเดามันจ้ะ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมมา
กำลังเก็บมาเลยสด
ครับ
ปลาสมจ้า
ปลาสมถุงละเท่าไหร่ครับ
นี่ถุงละ20ถุงละ50จ้า
โอ
ตัวหน่อยตัวใหญ่
้ ข้าวโพดในส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถวแถวนี้แล้วเนาะ ปลูกแถว
กล้วย50 บาทนะ
ซื้อมาหรือว่าปลูกเองครับปลูกเอง
ปลูกเองจ้าแถวกู้ตานั่นล่ะแถวโรงเรียนหลังเทศบาล
โอ อ๋อครับ โอ้เยอะแยะเลยนะครับ มะเขือเทศพริกก็มีนะครับ พริกถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ยังมีแต่ ที่20เนาะเนี่ยโอ้20ถูก ต้นหอมผักชีผักชีลาว ขึ้นช่ายนะครับ กะหล่ำปีผักกาดหอม20 25 30นะครับ ไม่ได้มีแต่ของผักสดนะครับมีขนมหวานก็มีนะครับข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด ขายจังไดครับเนี่ย
อันละห้า
อันละห้าโอ้ถูกไปหลายขายน้ำผึ้ง60นะครับ50ก็มีโอ้บอกท่าน โอ้ดักแด้ ถุงละเท่าใดครับเนี่ยดักแด้นี่
ถุงใหญ่ถุง150
100โอ้มีหอยบักสมออีหยังก็แม่นบ่
เออสมอ
สมอ20บ่
แมน
อันนี้อีหยังนี่
ขามปอม
ขามป้อมโอ้20คือกัน
สองพวงหลาย
ปลาหลาดบ่ครับ
ปลาโหลดจ้ะ
โอ้ปลาโหลดเขาขายจังไดครับโลละ
เขียดโม่100คือกัน
นี่นะอันโล
โล300จ้ะ
โอ้โลละ300 ของกินยาก
ใส่
แซ่บเด้อเนาะ
แมนของหายาก
มะม่วงก็มีนะครับนี่มะม่วง
20 บาท
โอ้ถุงละ20
บาทที่20กับ50
โอ้ วันนี้วันที่31ธันวาคม2567นะครับวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นี่เป็นปลาตากแห้ง ฟักทอง ขายจังใดครับนี่โอ้นี่
จานละ50
จานละ50ใส่ปลา
ใส่ปลา
โอ้ใส่ปลาคอปลานี่ก็ขายจังใดครับ
โลละ150
โลละ150เดี๋ยวมาดูโซนตลาด ของสดนะครับหมูอันนี้เนื้อวะ โอ้ขายจนจะหมดแล้วนี่ขายขาด กิโลโอ้เนื้อวัวป่ะครับกิโลเท่าไหร่ครับ
300ค่ะ
อันนี้เด็ดลิ้น
อันนี้ลิ้น
โอ้ลิ้นขายยังไงครับ
เหมือนกันค่ะ
ตัว300กิโลละ300โอ้
ถ้าเอาก็ลดให้อยู่ค่ะ
อันนั้น
อันนี้เป็นเครื่องในค่ะ
เครื่องใน
เครื่องในวัว
ขายเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
อ๋อนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ ขายจังใดครับนี่โลละเท่าไหร่ครับ
160 บาท
โอ้160 บาท สดเครื่องในดิ
ข้างในก็ราคาเดียวกัน
เอาราคาเดียวกันหมดโอ้ขอบคุณครับ ก็น่าจะเหมือนกันเนาะ นอกจากผักแล้วหมูแล้วปลาแล้วก็จะมีไส้กรอกนะครับอาหารกินเล่น แมลงทอดนะครับจานละ20ครับ อ๋อ หน้าก็มี โอ้หนู หนูหน้ามาครับต้นละจักบาทเนี่ย
220
220หลากหลายหมดนั่น ว่าหมดแล้วอย่าง องุ่น ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ โอ้ ร้านนี้มีแต่ขนมหวาน มีแต่ ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับทำสดใหม่ทุกวันเลย กล่องละ20ป่ะครับ
ค่ะกล่องละ20 บาท
โอ้
ขนมชั้นหม้อแกงก็มีนะคะ
ก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับใกล้ๆร้าน20 บาทนะครับ โอ้ เห็ดฟางป่ะครับ
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า ถุงละเท่าไหร่ครับ
ถุงละ50ค่ะ
ถุงละ50 บาท นี่ห่อละ3เลยนะครับ ว่าจะมีแต่อาหารการกินนะครับ เสื้อผ้าก็จะมีด้วยนะครับ ขายตัวละเท่าไหร่ครับสวัสดีครับ บอตัวละเท่าไหร่ 199 ปลาเง่าเนี่ยเท่าไหร่ครับ
299ครับ
299
ให้ยังอยู่นะน้องรัก
ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้ขายนี้อันละ100ค่ะลิ้น100หู100หน้ากาก100
เป็ด
เป็ดทั้งตัว450ทั้งตัว230
อ๋อ
อันนี้เริ่มต้น60 บาทชิ้นละ100
อย่างเดียว
200 100แล้วก็30 บาทค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็แรงแม่มันบ่
น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้หนูนาหนูตัวเล็กแล้วก็กบ ที่เขาลอกหนังเรียบร้อยแล้ว โอ้ อันนี้ก็จะเป็นไข่พวงไข่เนาะ
แม่ค่ะพวงไข่
อ๋อโอเค ราคาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตลาดแลงอำเภอราษีไศลนะครับ ตอนนี้พื้นที่มาแวะมาซื้อมาหาได้นะครับ โอ้ร้านนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลนะครับ ก็มา220 บาท กุ้งกิโลละ250ใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ้ หมดแล้วขายดีมากเลย ครับก็ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาซื้อได้นะครับ มาเดินเที่ยวชมแล้วก็ ซื้อของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัก ปลาอาหารทะเล เสื้อผ้าก็มีนะครับขนมหวานก็มีนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ